สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้สาวลาวสิพาพี่น้อง ไปตามล่าหา หาอย่างพี่น้องหาเห็ดอีกแล้วพี่น้อง <laughs> อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งหน่ายกันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าสาวลาวสิไปหาเห็ดเนาะ <coughs> จังไดก็อดใส่เงินกินคิงตั้งคาเพิ่นโอ้บ่แม่นกินขาตั้งคิง กินลิงตั้งกระต่ายอดสาว่าน้ำสาวลาวผู้หายซ้ำพ่อเพิ่นผู้งามเด้อพี่น้องอู้นั่นนั่น
แม่เข้าทางนี้ก่อนเนาะ
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเป่าจะดื้อเหรอแพนด้าสบายดี
สบายดี
มีผู้ปิดประตูให้เมเท่าตั้น
สบายดี ปิดดอก
โอ้เจ้าก็สิไปหาเห็ดบ่น่ะผู้แพนด้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยเขาก็สิไปหาตามล่าหาเห็ดคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเป็นจังไดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาวลาวคนบ้านนอกนี่เด้อพี่น้องสงสัยแม่เฒ่าตั้นก็ไปหาเห็ดบ่เนาะแม่นอีหลีแม่เฒ่าตั้นบ่มีซ้ำอ้าพี่น้องเอ้ยดอกงามๆอืมมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องอืมดอกสมงามแท้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 สาวลาวสิสวนออกมาให้เบิ่งนี่เอาเลยพี่น้องอ๋ออืมดอกงามเห็ดบัวโคกเด้อพี่น้องเด้ออืมถ้าเราสิสวนเอาแบบนี้เลยพี่น้องเพราะว่ามันสิเก็บง่ายสาธุนี่คือเห็ดปวกโคกพี่น้องเอ้ยนี่งามงามอ่านี่พี่น้องอืมงามงามนี่พี่น้องเอ้ยงามมีแต่ดอกงามโอ้มามามาเบิ่งมาเบิ่งเฮ็ดนี่อื โทรศัพท์เอาแบบนี้เลย ว้าทิ้งโทษ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสิมาเก็บเอาสิ หมุนมาหมุนมา ว้าทิ้ง เอาสิมาเก็บพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเก็บนำกันเด้อ ว้าท้องก็สงสัยหิวข้าวบ้านนี่ ยังกอกรถส่องจับไก่ พี่น้องเอ้ย ฮู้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  ทางหน้าก็มีทางหน้าก็มี เอาเอาตัวนี้ก่อน เอาเอาตัวนี้ก่อน อือหือ อือ อ่าที่ ดอกนี่พี่น้อง อ่าที่ อืม พี่น้อง อืม เห็ดปวกเห็ดปวก อืม มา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  อ่าที่ เก็บเห็ดปวกก่อนพี่น้อง อืม อ่อนโซนอ่อนโซนพี่น้อง โอ้ มาเก็บน้ำกันเด้อพี่น้อง เก็บน้ำกันเด้อ ม่วนม่วนพี่น้องหา เห็ดโขกพี่น้องเอ้ย นี่ บานน้ำจุ่มน้ำ โอ้ยตัวดอกนี่เฮงกระตุ้ยอีกพุ่นอ่ะ มาถึง ตุ้ยอึงลึงคือคนค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ตุ้ยอึงลึงคือคนเก็บค่ะ <laughs> งามงามพี่น้อง อืม อืม งามงาม ไป หาอีกพี่น้อง อืม พออีกแล้วพออีกแล้ว อืม เจ้าจะออกเต็มโคกเลยหรือ ว้าวงามงาม โอ้ยทางนี้ทางนี้น้ำ ทางนี้น้ำพี่น้อง อืม แน่ ออกจะมางามเท่เนี่ย โอ้ย พี่น้อง อืม ดอกงามขนาด คุณน่ะ เลาะหาก่อนพี่น้อง หาหา มันสิออกล่ามล่ามล่ามไป ล่ามล่ามไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เราก็สิไปแล้วพี่น้อง เราสิมาหาก่อนเนาะพี่น้อง หาเบิ่งหมู่มันเนาะ เราสิได้หลายได้น้อยส่ำใดเนาะพี่น้อง พาพี่น้องส่องได้พี่น้อง โอ้ย เลาะหาเห็ดก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า พออีกแล้วพี่น้อง อืม เก็บเห็ดปวกพี่น้องมาเด้อมาเด้อ จุ่มก็มีใด จุ่มก็มีจุ่มก็มีพี่น้อง มามามา อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อืม เห็ดปวก ฮักเนาะพี่น้องบ้าน อืม อ่า อืมงามขนาด พี่น้อง โอ้ยดอกงามขนาดพี่น้องเอ้ย กวาดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสาวลาวพิทักษ์ หมุนหมุนปลากันพี่น้องหมุนปลากันอืมอืมพี่น้องอืมเห็ดปวกระเบิดพี่น้องอ่าสิดอกมันคือมาเลยอืมอ่าดอกงามขนาดอ๋องามอีหลีพี่น้องอ๋อพี่น้องมาเก็บเก็บนี่เลยพี่น้องเห็ดปวกกำลังระเบิดเห็ดปวกกระตุยคือคนเก็บขนาดเนาะพี่น้องอืมนี่เขาก็เลาะเลาะมาเอ้าได้ไข่เห็ดละโงกบาทนี่พี่น้องเอ้ยอ้าที่สองไข่ผู้ได้ว้ายจนตื่นเบิดว้ายก็ค่อยนี่แล้วเก็บเห็ดน่ะว้ายปั้นอันน่ะป้าแนะป้าที่มึงมึงมึงพี่น้องเอ้ยมามามาพี่น้องป้ามีคนมาเก็บให้พี่น้องเอ้ย
บ่คุณพ่ออันนั้น
เออมันคอบ่ป้าบ่ทันบ่ทันบ่ทัน
บางครั้งเอาดอกหนึ่งเออว่ะ
<laughs> ลูกไว้ละสาวเนี่ย
ลูกอีโต้ หมา
เออ
ลูกพ่อฉันลูกอีลัน
<laughs> ลูกไว้ก็
ลูกอีลันอัน ลูกอีลันลูกอีโต้
นี่ละเออแม่มึงอยู่ไสหำ
ลงหน้าเลย
นกนกกา
ยังบ่แล้วบ่ไม่ใช่ของเจ้านะโอ้ยเก็บเห็ด
สิได้ไม่ใช่เนาะ
ว้า <laughs> เพิ่นก็บ่อ้อ
เลาะ เลาะขึ้นมาในนี่นี้
เออ
แวบ
เฮาก็เฮาก็มาแต่โคอกแล้วเฮาก็เฮาพ่อไข่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาพ่อไข่อีกแล้วคุณน่ะอ่ามันมันมันพี่น้องโอ้ยเพิ่นก็ได้คือกันเพิ่นมาเฮาก็มานได้พี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้ไข่
โอ้ยแกมีห้าบอลที่มาเคยเก็บบอลมันหลายๆบอล
มองใดมองใดมองใดให้ป้าไปน้ำแหน่ตอนนี้เฮากับเมื่อแล้วพี่น้องเฮาเฮามากะบ่ได้มาคนเดียวพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องได้เฮ็ดเต็มกระตา
มากับ มากับแม่น้องวิไม่ใช่เฮ็ดเต็มกระตาจันโอ้แม่น้องวินี่นี่เฮ็ดก็ได้กอดเอียงเราก็บ่ฮู้พี่ของเทของเทพี่น้องได้ไข่โอ้มานไข่ได้พี่น้องไอ้แม่
เอาให้เอาให้เด็กน้อยนะดอกใหญ่นะ
เอาให้เด็กหน่อยสอง
ดอกใหญ่
สามดอกนี่ดอกความจูมแบบนี้เลยเนาะเขาเอาแต่ไข่ยังหน่อยเห็นลูกหลานพี่น้องเอ้ย
คือ
ลูกหลาน
เขาก็ดีใจเขาก็แล่นเก็บชัว
<laughs> เขาเห็นเขาเห็นนาวอันนั้นสิเก็บเขาก็แลนเก็บสวดสวดเลยให้เขานำเพราะว่าเด็กน้อยเนาะสาวลาวก็สิเป็นประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยยามแต่ยังน้อยไล่แอนใส่รถแต่ตอนใหญ่นี่หน่วยก็ยังอยากแล่นคือเก่าฮะแหละเนาะกันเห็นเฮ็ดค่ะ
กะ
ไปไปพี่น้อง
กะแล่นอยู่แต่ว่าคันเป็นของหมู่
<laughs> คันคันเป็นของหมู่เฮาก็บ่กล้าแล่นเก็บใส่คือกันหั่นแหละสังสังเกตเบิ่งหน้าสาวลาวโลดพี่น้องเอ้ย <laughs> หมุนหาเฮ็ดมาแต่เช้ากับแพนด้าก็มีผู้ผู้แหละพี่น้องเอ้ยมากะแต่มีผู้กับแพนด้านั่นอันนั้นเดี๋ยวนี้อยู่เที่ยงแม่นำมาโคกอีกพี่น้องเพราะว่าแม่คิดคิดน้ำบนเฮ็ดออกเมื่อวานนี้เนาะไอ้ม้อยไอ้ม้อยอยู่นอนก็บ่อยากหลับพี่น้อง <laughs> เรื่องจริงเรื่องจริงนอนบ่อยากหลับนะพี่น้องย่านเขาเจ้าไปเก็บเห็ดก่อน <laughs> สิเป็นประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องถ้าว่าเฮ็ดยามเฮ็ดออกนะสาวลาวสิหลับตาไปข้าวได้ก็โอ้เห็ดปวกหลับตาไปบัดได้ก็โอ้เห็ดปวก บ่อนตัวเองเก็บเองก็คักพี่น้องแบบว่าพ่วมกำลังสิพ้นแบบแบบเฮาเอายังบ่เบิดแบบเนี้ยพี่น้องแบบมันสิพ่วมสิพ้นขึ้นมาโอ้ยมื้ออื่นเช้านี้เป็นตอสำลาบอยู่แล้วนะเพิ่นก็เอาเนาะพี่น้องคือนำแต่เฮ็ดปวกเวลาเฮ็ดปวกอ๋อเดี๋ยวเฮาสิเมื่อแล้วพี่น้องฝากกดคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ถ้าข้อผู้ใดหาเฮ็ดนี่ก็มาเบิ่งคลิปสาวลาวได้พี่น้องสาวลาวพาหมุนป่าพาหมุนป่าขยุกขยุยโอ้ยเดี๋ยวนี้ลูกสาวข่อยกำลังเอางัวออกพี่น้องเอ้ยโดยโอ้เจ้าเอาลงทางเก่าบ่ลูก
ไม่ใช่เนาะ
อ๋อ นี่ใช่น้องโอ้มาแพนด้าแพนด้าดูมันได้พี่น้องเอ้ยลูกสาวของสาวลาวนี่เบิ่งดูป้าทิ้ง
มัน โลดเข้มนะ
ป้างัวเจ้าคือใส่เกือบบุดเลยลูกป้าทิ้งงัวคือใส่เกือบบุดเลยอืมพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเนาะจะดื้อบ่